สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะมีสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว พร้อมทั้งวิธีการคำนวณสอนให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสูตรนั้นได้แก่สูตรอะไร และวิธีการคำนวณเป็นแบบไหน รวมถึงเลขเด่นที่จะได้ในวันนี้มีเลขอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล 24992 ค่ะ และเลขเด่นของเรา 7 กับ 8 ในวันนี้หยุดทำงานไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลัก 10 บนได้แก่เลข 4 และบวกด้วยเลข 4 ตามสูตรค่ะ 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 8 นะคะ เราจะเอาเลข 8 มาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 จากนั้นนับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 9 นั่นเองค่ะ ในวันนี้เราจะได้เลข 8 แล้วก็เลข 9 ออกไปใช้งานกันนะคะส่วนแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะได้นำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่ 2 นะคะ2ชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ